รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
มันลอยโดน พวกแหใหม่แหยังเนอะ
เจ๊เอามาโชว์ดิ มาโชว์ดิ
เดี๋ยว
ถ่ายทำ
แล้วไปนิดหน่อยก็แค่
นี่
ตอนเอารถเพียงมาจบ
พวน
ฮะตอนเอารถเพียง
พูน
แหขาดแล้ว
คือล็อกแหก็ได้วะตอนนั้นเลย ตอนนี้
นี่
ลากก่อนไปเลยพอแล้วจำเนี่ย
ตอน บ่ได้ ตอนเลี้ยวแหขาด
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ตอนนี้
นี่อีกหนึ่งตัว
เนี่ยท่านกับจอม
จอมมันเสกแล้วบ่
แน่แน่ เอาปวกเลย
แกนี่แกนี่ป้อมไล่มันมา
เดี๋ยวนี้
ไล่ทางพุ่นมาพุ่น
นั่นจะฟังนั้นเดี๋ยวจะเอาหมวกนั่นจะฟังเขา
อ๋อ
ช่วยกันจับจิตตะกี้นี่ครับจิตตะไคร้ออกกันนะ
เอาขึ้นนี่
จะฟังไรเดี๋ยวปลามันจะเล่น
พุ่นมันไปฟังพุ่นหมดแล้ว เพราะว่ามันเหลืออยู่หาตัวมึงแล้ว
ดูอีกสแกนแล้ววะ
เออ
ไปวิซ่าเรียกปลากันเดี๋ยวตัว
เฮ้ยมันหัวปลาดิ
สอง สองนี่เห็นว่าหลุดไปตัวหนึ่งเอานี่อีก
กระยาวเองกระยาว โอ้คัน เอ๋เลยโดนไปกินตัวเดียวอะ เล่นทำอะไรเนี่ย
ถ่ายวิดีโอ
โอ้ยอายคนกู
พุ่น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 
โอ้ขาปากกาเตะด้วยเหรอกูเอาฟังแล้ว
วางโซ่ได้กว่า
หยิบไปแล้ว เอาเลยเปิดเลย
ถ่ายวิดีโอได้นี่เอาให้ดีเด้
เรือหาง ฮะ
มันจะคง
เดี๋ยว
เต็ง
ม้วนมา
เอาให้แตกพื้นเลยเด้อ
เอามุมกันได้ เอามุมเนี่ยแกแตะแกน
เลยวางตัดลงหุ่น
กวางอย่าสลัดแดงถือเขา กวางเอาให้มันแตกได้ถ่ายวิดีโออายได้นี่ โมเมนต์แวบเปิดกองอยู่เลย
ของหยา นั่นหมาดำลงน้ำ
นี่คือวิธีการทอดแหอย่างถูกต้อง นี่ต้องสลิดพร้อมจักหน่อย
สองหัวด้วยเฮาบ่ลงดอกคันน้ำสัก2 เมตร
เพื่อนแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ
บักมุดลงไปหูแตก
เฮ้ยเอ็มโหเอ็ม
มันมาหอดแล้วแกไม่ได้กินมันเลย
โหดเลย เอ็มขึ้นมาเอ็มขึ้นมาก่อน
ทำไมกวางแบตสีมดล่ะ
แล้ว
เอาวน
วนลงไปเลยพุ่นเลิกๆพุ่น
มุมเนี่ยเนาะ
ยืน
มุมเนี่ยละ
ลงในน้ำเบียงไหนลงในเบียงกันนี่นั่นบ้านบัวนั่นปลาเข็งกับซัดมันหลด
แปะเลยแปะเลย ดูมันลงกันหน้าเหมือนกันเกลือดำ เออแน่นอนเลยกวางบ้านแห
โอ้ ว
ใส่ได้ใส่ได้
ไปบาทนี่
ขึ้นมาก่อน เอากินน้ำกินทานก่อน
ไพ่ไปไหนไพ่อ่ะ
ว่าถึงแล้วนะบากันน่ะ แต่แกว่าจมว่ะ